สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องอาบี Channel เนาะค่ะ โอ้ย หยังนี่ <laughs> มื้อนี้เฮามากู้มันคือเก่าค่ะ บ่ทันได้แล้วอยู่ เพราะว่ามื้อวานก็บ่ได้มากู้ มื้อคืนฝนก็มาตกอีก พ่อกับแม่กับลุงค่ะ กำลังกู้อยู่ฝั่งทางนั้น อาบีพัก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสภาพ โอ้โห ฝนตกมาเมื่อคืน เหลือไฮ่หนึ่งค่ะ ข้างหลังเฮานี่ ข้างหลังอาบีนี่ แล้วก็อีกไฮ่กำลังเฮ็ดอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวพาเบิ่งอีพ่อกำลังไถ นี่ค่ะ อีพ่อกำลังไถ เบิ่งขี้ตมค่ะ โทษเด้อค่ะ เบิ่งตีนอาบี <laughs> เบิ่งค่ะ ขี้ตม เพราะว่าฝนตกมาเมื่อคืนนี่ค่ะ ตกรินมาอีก เพราะว่าก่อนมื้อหน้านั้นก็มาว่างไปมื้อหนึ่งเนาะค่ะ ฝนก็ตกแฮงอยู่ แต่ว่ามันก็น่าจะก้ามแล้วล่ะ แต่ว่าหั้นมื้อคืนก็ฝนตกรินมาอีกเบิดมื้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหัวมันก่อน นี่หัวมันค่ะ แต่ว่ามันไฮ่นี่งามเลยค่ะ มันไฮ่นี่หัวงามงาม หัวใหญ่ๆ แต่ว่าตม เดี๋ยวพาไปเบิ่ง โอ้โห เบิ่งค่ะ ว่าแต่ย่างลงมาก็ตกอะ ขี้ตม เละแฮง โอ้ย ย่างเปียกเลย ขี้ตมทั้งนั้นเลย หัวมัน ไฮ่นี่หัวงามอยู่ แม่นบ่ยาน แม่นบรรดาเฮ็ดมาไฮ่นี่หัวงามกว่าหมู่ ไคกว่าหมู่
คนกู้ คนกู้งาม
เอ้า บ่เกี่ยว บ่เกี่ยว นี่ค่ะ หัวไคอยู่เด้นี่ หัวงามอยู่ แต่ว่าหั้นขี้ตม นี่ค่ะ เบิ่งหัวมันไหม ลก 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 คันสิลกเอา สร้างคอนเทนต์กันน่ะ เอา
<laughs>
โชว์ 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 เออ หัวลอง หัวลอง
เบิด ว่าคันแม่นของแต่หัวปีเขาเจ้าก็ได้จังซี่ล่ะ ของเขาหมู่แม่นิดน่ะ
มีรถค่ะ แต่ว่าอยากโชว์ซื่อๆ
โชว์ฝีมือ
อยากโชว์พลัง
พลังผัวเดียว
เป็นพันธุ์อื่นบ่เป็นหน่วยหัวเลย
บ่
ต้นน้อยนะลุง
แต่ว่าหนูอยากได้พันธุ์มันไว้หั่นล่ะ
สมควรเป็นหัวเลย
แต่ว่าคนนิยมใส่อีเหลืองนั่นแหละ เออ เออ
โอ้
สุดยอด เออสุดยอดเอาแม่อันมอง
เอาคือว่าเบิดไป <laughs> เก่งใจ
สุดยอดต้นเกรงใจอันแล้ว
เก่งใจ
มาหนึ่งสองสามต้นแตกพูด
เอาเอา ขึ้นมาเอาอย่าเหยียบดิล่ะ
เอ็ดหนึ่งสอ
เอ
ง โอ้ยประสานความดี
๊
มันจังได้ไง
เสร็จไปแล้วอีกไฮ่หนึ่งค่ะ แล้วอีกไฮ่หนึ่งไฮ่นั้นบ่ถ้าเบิ่งว่าไฮ่นั้นใส่อัน อิหยังก็ใส่ปุ๋ยครึ่งหนึ่ง โอ้ยมันอันนี้ดิโตน
นี่นะจ้างเอาซักมาเหยียบ เอายกหลังเรียกขา
เนี่ยค่ะ มองนี่ แล้วไฮ่นี่คือมองนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยนี่ค่ะที่เราเห็นนี่ น้อยๆนี่มานี่นี่ คือบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะปุ๋ยเบิด <laughs> ปุ๋ยเบิดก็เลยบ่ได้ใส่ค่ะ นี่เลยจังซี่นี่ล่ะ ลองอีกให้ค่ะ เละตุ่มเปเลย มีหัวบ่เอา มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันก็นะแม่
โอ้มันกำลังมีหัว
โชว์เบิ่งกันน่ะมีหัวบ่
สุดยอด
โอ้ <laughs> โว้ย
ยอด
ไปนั่นปีหน้าบ่ต้องใส่ปุ๋ยคัน <laughs> มื้อนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยก็บ่มันเบิดก่อนเหลือบักหลาย
เบิดเลยบ่ได้ใส่ แต่ว่าก็ได้ห้องพื้นอยู่นี่
ห้องเพื่อนอยู่ค่ะแต่ว่าก็ บ่ได้กินซ้ำหมู่เนาะ
แล้วเราก็หัวใหญ่อยู่
โอเคอยู่ค่ะ
โอเคอยู่โอเคอยู่
นี่ หัวโอเคอยู่ ปุ่ม ให้นี่ หัว นี่ค่ะ มันหัวดีอยู่ค่ะให้นี่ ผิดอย่างเดียวคือมันเละ นี่ค่ะ หัวใหญ่อยู่ หัวใหญ่ดีอยู่ ต้นโอเคแล้วก็ผิดอย่างเดียวคือมันได้ใส่ปุ๋ยได้ครึ่งหนึ่ง บ่ครึ่งหรอกว่าอยู่ประมาณ 80% นี่ล่ะ แต่ว่าหัวดีดีค่ะ งาม หัวใหญ่พร้อม นี่ หัวงามคัก หัวเลิงไปเบิดเลย ส่ำแขนอาบีพุ้น เนี่ย <laughs> ส่ำแขนอาบีพุ้น หัวเลิงไปเบิดเลย พุ้นค่ะ รุ่นพิลินอยู่ เนี่ย หัวงามคัก นี่ค่ะ เดี๋ยวสิเอาขึ้นให้เบิ่ง อู้ มือเดียว เบิ่งค่ะ โอ้ มีเจ้าของพร้อม มดแดง เห็นบ่พี่น้อง นี่ค่ะ ขนาดต้นน้อยๆ นี่เบิ่ง ดินไฮ่นี่ดินจะออกแก่นๆ จักหน่อยค่ะ ตอนปลูกทีแรกคือแก่นคัก ใส่ปุ๋ยก็แก่น เพราะว่าใส่ปุ๋ยมันก็ฝนบ่ทันตกจักเทื่อเนาะ เบิ่งค่ะ หัวมันแหม สมต้นอยู่เด้ บ่สมต้นเลยเหรอวะ นี่ค่ะ หัวขาวๆ ปุนลุนอยู่ เลี้ยงน้อยค่ะ มันนา 4 เดือน อันนี้นาน้อง นาโคกค่ะ อยู่บ้านเอิ้นนาโคกนี่ ไฮ่สุดท้ายละ เฮาก็สิลงไปอีกแผ่นหนึ่ง แผ่นอยู่บ้าน บ่หลายค่ะ อันนั้นอยู่ประมาณ 7 ไร่อยู่ เพราะว่า เดี๋ยวบีเฮ็ดให้มันแล้วก่อน เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยสู่ไฮ่ละ ขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวสิไปอีกท่งหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า <laughs> ล่าสุดอาบีย่างบ่ไหวแล้ว <laughs> ขออนุญาตขี่รถ เอา บรรยากาศ เออเนาะ เฉียงไปก็ได้ เฉียงไปนำฮอยรถอะ ลงไฮ่ใหม่แล้วค่ะ มาลงแปลงนี้แล้ว ปู๊น สุดไปพู้น เบิ่งไฮ่ เบิ่งหัวมัน โชว์ยัน โชว์ โชว์ เบิ่งหัวมัน <laughs> นี่ค่ะ <laughs> หัวมันแปลงนี่ ไคจักหน่อยค่ะ ไคจักหน่อยอยู่ ใช้ได้อยู่ นี่ ลงไปพู้น อาบลงไปพู้น เพิ่งจะลงค่ะ บ่ทันได้เฮ็ดได้หลาย เออ นอนไปคืออีแม่นี่ก็ได้ บ่เป็นหยัง ไคอยู่ค่ะ ไฮ่นี่มันเป็นดินทราย มันบ่อันนั้น มันบ่มีดินจูบคือมื้อเช้านี่ มื้อเช้าดินจูบเขาเลยมันเมีย โอ้ จูบคือเก่ามันล่ะ
มันสิเน่าแล้วต้น
แม่หวานสิเน่าแล้วค่ะ
หัวดำนี่
เออ แม่นอีหลีนี่ มันสิเน่าแล้วค่ะนี่ นี่แหละค่ะ มันที่เฮาเคยพามาเบิ่งตาแล้งเนาะค่ะ ที่มันเป็นอันโรคใบด่าง คือมันใหญ่มามันก็หายค่ะ บ่มีใบด่างเลย ปล่อยมันเลยค่ะ เดี๋ยวอาบีเก็บก่อน นี่เกษตรศาสตร์ ค่ะ ตอนนี้ก็แลงแล้วค่ะ ประมาณ 4 โมงแลงแล้ว เฮาลงมาไฮ่ที่ 4 แล้ว คนงานกลับเบิดแล้ว แต่ว่าเฮาก็ยังเฮ็ดต่ออยู่นะคะ พาเบิ่งหัวมันแปลงนี้ค่ะ โอ้ย สุดยอดครับเนี่ย ไฮ่นี่ ไฮ่น้อยๆ นี่ขี้ไก่ 10 สอบค่ะ แปลงนี้เฮ็ดเอาทันค่ะ เขาเฮ็ดเอาก่อน เพราะมันอยู่ใกล้บ้านเนาะค่ะ ได้เพียรได้ดูแล นี่ค่ะ หัวมันไหม เล็กน้อยอยู่ ของแท้อยู่ เออ โชว์แหน่แม่ โชว์แหน่ นี่ค่ะ ต้นน้อยๆ หัวมันไหม <laughs> ได้แม่ลงให้เบิ่ง กะสมต้นสมหัวล่ะค่ะ มันระบบเทวดาเนาะ ฝนบ่ตกมาใส่เทื่อจักเทื่อ หาได้เฮ็ดน้ำหยดคือเพิ่นคือสิดี
นี่ นี่ ต้นงามอยู่ ต้นงาม หัวก็งาม
เพราะมันเป็นมันระบบเทวดาเฮา
เทวดาเหี่ยวลงมาให้จั่งใด
ตกมาก็เทื่อเดียวสองเทื่อ
ตกมาก็เทื่อที่สองก็ฮอดยามกู้แล้ว บ่มีประโยชน์
ตอนนี้ก็โซนใดที่อยู่ฝั่งทางนั้นก็ที่มันเป็นหัวคูมันก็เน่าอยู่ค่ะ เพราะว่าอัน อิหยังก็ขี้ดิน น้ำมันขังค่ะ มันกำลังสิเน่า กำลังสิเริ่มสิหัวดำแล้ว พาเบิ่งค่ะ พี้ เนี่ย หัวมัน ไคจักหน่อยอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าเฮาฝั่งทางนี้เฮาก็ปลูกก่อนแปลงข้างบนเป็นประมาณเป็นเดือนค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยตั้งแต่มันยังซุ่มๆ อยู่ หัวมันนะ หัวมันไหม คักขนาด หัวมัน
โอ้ยนะ หัวมัน
สมต้นสมหัวค่ะ มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้ขึ้นเนาะแม่ มื้ออื่นพุ้นล่ะค่ะ อยู่ดีมีแฮงก็คือสิ ท่งที่เฮาไปกู้มื้อเช้านี่ก็ยังอยู่หม่องเก่าอยู่ ไฮ่นั่นขี้ตมหลาย เดี๋ยวอาบีเฮ็ดเก็บหัวมันซอยแม่ก่อน คลิปนี้มื้อนี้เนาะค่ะ ไฮ่สุดท้ายแล้วค่ะ ของแปลงนี้
ได้ใจ บ่มีบ่วง
มื้อนี้มีรถอ้ายเพิ่นมาใส่ให้ค่ะ พู้นคนงานเพิ่นแล้วแล้ว สองไฮ่ค่ะ อยู่ห้องนี้เหลือสองไฮ่
ข่อยมาสิมีบ่วง
เหลืออีกท่งหนึ่งค่ะ ท่งใกล้บ้าน เพราะว่าประมาณ 5-6 ไร่นี่แหละค่ะ บ่หลาย รถใส่เลย รถมาแก่ว รอบสุดท้ายละ หมดแล้วค่ะ ขึ้นไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว